มีโยมเขียนมานะโยมบอกว่า กราบนมัสการค่ะ โยมเพิ่งจะได้เปิดฟังการเทศน์ อนุโมทนากับพระอาจารย์ ฟังแล้วดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็มาตรงนี้ก็จะกล่าวเพิ่มเติม ลักษณะการพิจารณากาย ถ้าเราพิจารณา ในแง่ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูก ก็ต้องให้เห็นว่าเออน่ะ ลักษณะความจริงมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะอืมแต่ว่าสติปัญญาของเราเข้าไปวิเคราะห์ ใส่ใจ ระลึกพิจารณาตั้งใจพิจารณาจริงๆลงไป เห็นไหมความจริงมันก็เป็นอย่างนั้นลักษณะ ผมทุกเส้น มันก็มีลักษณะของมัน ลักษณะผมทุกเส้นมันก็มีลักษณะของมันใช่ไหม ลักษณะผมทุกเส้นนั้น จะให้เหมือนกับกระดูกก็ไม่ได้ นะลักษณะของกระดูกก็ มันก็มีรูปร่างลักษณะของมันจำเพาะของมันใช่ไหม ลักษณะของผมทุกเส้น ก็มีลักษณะของมันลักษณะขนทุกเส้น เกิดตามเนื้อหนังมันก็มีลักษณะของมันนั่นแหละใจมันมีลักษณะเหมือนกับกระดูกกระดูกมันก็มีลักษณะแต่ ลักษณะความแข็งของความเป็นธาตุดินน้ำไฟลมนั้นน่ะ มันมีเหมือนกันหมดอะแหละอืมผมมันก็มีธาตุดินอยู่แต่พูดถึงว่ารูปร่างลักษณะ อาจารย์จะให้รู้จักพิจารณาว่า รูปร่างลักษณะเส้นผมทุกเส้น มันก็ไม่เหมือน รูปร่างหน้าตาของกระดูกทุกชิ้นทุกอันใช่ไหม กระดูกร่างกายทุกส่วน ทุกชิ้นทุกอันน่ะ มันมีรูปร่างล่ามันมีรูปร่างหน้าตาลักษณะของมันอยู่ นะยกตัวอย่างสอง ข้อนี้นะ เรื่องเรื่องผมกับเรื่องกระดูกสองอย่าง แม้แต่กระดูกทุกส่วนในร่างกายนั้น มันก็มีรูปร่างลักษณะไม่เหมือนกัน เหมือนกันโดยความเป็นกระดูก แต่ลักษณะรูปร่างมันไม่เหมือนกันใช่ไหมนั่นแหละปัญญาเราต้องไปพิจารณา ตามความเป็นจริงนั้น มันก็จะเข้าใจนะ ลักษณะกระดูกนิ้ว กระดูกมือ ไหม ลักษณะกระดูกกระดูกขากรรไกรอย่างเงี้ย รูปร่างลักษณะ มันไม่เหมือนกันเลย ลักษณะขนทุกเส้นก็ มันก็มีลักษณะหนึ่งของมัน จะให้มันเหมือนกับกระดูกทุกส่วนก็ไม่ได้ นะแล้วมันก็ไม่ได้เส้นยาวเลยเส้นขนในร่างกายแล้วก็เส้นผมมันยาวอย่างเงี้ย ไม่เหมือนกัน ลักษณะเล็บ รูปร่าง รูปร่าง หน้าตาของเล็บ ก็อย่างหนึ่ง รูปร่างหน้าตาของฟันทุกซี่ เออมันก็มีรูปร่างหน้าตาของมันอยู่ใช่ไหม นั่นน่ะมันมีลักษณะของมันอยู่ ลักษณะรูปร่างหน้าตา ของเล็บของฟันทุกซี่รูปร่างหน้าตามันก็ไม่เหมือนกันแต่ความแข็งมันเหมือนกันคือความเป็นธาตุดินมันเหมือนกัน ลักษณะเส้นผมทุกเส้น ขนทุกเส้น รูปร่างหน้าตา ลักษณะของ เส้นผมทุกเส้น จะให้มันเหมือนกับรูปร่างหน้าตาของฟันของเล็บได้ไหมก็ไม่เหมือน รูปร่างหน้าตาของผมทุกเส้น ของขนทุกเส้น จะให้เหมือนมันเหมือนกับ รูปร่างหน้าตาของฟันของกระดูก ไม่เหมือนแน่นอนแต่ความแข็ง ลักษณะความแข็งเหมือนกันคือความเป็นธาตุดินเหมือนกัน ต้องรู้จักพิจารณา ให้เห็นรูปร่างลักษณะ รูปร่างลักษณะ ผม รูปร่างลักษณะของฟันของเนื้อของกระดูกของหนังมันเป็นยังไง นี่แหละมันจะทำให้เราเกิดปัญญา เกิดปัญญาแตกฉาน รอบรู้ในอาการสามสิบสองในร่างกายได้ ในในร่างกายได้ เราจะต้องพิจารณาตามสมมุตินี้มันถึงจะเห็นแจ่มแจ้งในร่างกาย มันถึงจะเห็นแจ่มแจ้ง ในร่างกายเราได้ ลักษณะรูปร่างของหัวใจของตับของปอดของลำไส้มันก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมแต่ เอ่อถ้าส่วนลักษณะความแข็งความอ่อนความเหลวมันมีอยู่ ลักษณะของลำไส้ของ ตับปอดอย่างเงี้ยมันมีส่วนแข็งก็ลักษณะความแข็งก็เหมือนกันคือธาตุดิน ส่วนเหลวมันก็มีถ้ามันมีมันก็เหมือนกันคือธาตุน้ำจะต้องพิจารณาโดยความเป็นธาตุสี่ด้วยอย่างหนึ่ง เอ่อพิจารณาโดยรูปร่างลักษณะของเส้นผม รูปร่างลักษณะ ของ เส้นผมตามความเป็นจริงมันเป็นอย่างไรรูปร่างลักษณะ ของเล็บทุกชิ้นมันเป็นอย่างไร รูปร่างลักษณะ ของฟันทุกซี่มันเป็นอย่างไร รูปร่างลักษณะของกระดูกทุกชิ้นทุกส่วนทุกอัน นั่นน่ะมันเป็นอย่างไรให้สังเกตรูปร่างหน้าตาลักษณะของมัน และเราจะเกิดปัญญาแบบมหัศจรรย์และก็พิจารณาดูสภาวะ เย็นร้อนอ่อนแข็ง ในตัวของมันด้วยนั่นคือตัวสภาวะธาตุดินน้ำไฟลม อันนี้พูดในแง่ว่ากำหนด เอ่อในแง่ของศึกษากายคตาสติสูตร สังเกตดูลักษณะของมัน เพราะไม่เหมือนกันอย่างเช่นกระดูกข้างล่างเนี่ย รูปร่างหน้าตาของกระดูกทุกส่วนก็ไม่เหมือนกัน รูปร่างหน้าตาลักษณะกระดูกหัวกะโหลกก็อย่างหนึ่ง ลักษณะรูปร่างหน้าตา ลักษณะกระดูกขากรรไกรก็ก็อย่างหนึ่งเห็นไหมก็ไม่เหมือนกับ มันก็ไม่เหมือนกับกระดูกศีรษะเห็นไหม เออที่อาจารย์พิจารณากายไปพิจารณา พิจารณากายไปมาอย่างนี้มันก็เกิดแตกฉานเพราะว่าอาจารย์ไปมองดูรูปร่างลักษณะมันเหมือนกับ เอ่ออาจารย์ สังเกตดูว่า อย่างเช่นเวลาเราส่งดูกระจก เงาหน้าของเราเราเห็นรูปร่างลักษณะใบหน้าหน้าตาของเราใช่ไหม เวลาเรา ทุกคนนั้นน่ะ ไปส่งกระจก ดู ดูเงาหน้าแต่ละคนนั้น ทุกคนก็จะเห็น รูปร่างหน้าตาลักษณะ ของใบหน้าของใบหน้าของเราของหนัง นั่นน่ะ เราเห็นรูปร่างลักษณะของใบหน้าเราอยู่การพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกทั้งหมดนั่นน่ะ ก็พิจารณาให้เห็นรูปร่างหน้าตาลักษณะของมันนั่นแหละ การพิจารณากาย ที่มันจะเกิดปัญญาเรื่องปัญญาและได้ผล จากการพิจารณานั้น เราต้องพิจารณา ดูรูปร่างลักษณะของมันตามความเป็นจริงนั่นน่ะ อย่างเช่นลักษณะของผมมันเป็นยังไงทุกเส้น ลักษณะของกระดูกทุกส่วนทุกชิ้นทุกอันน่ะ ขนาดกระดูกก็ยังไม่เหมือนกันเลยรูปร่างลักษณะกระดูกหัวกะโหลกก็อย่างหนึ่ง รูปร่างลักษณะ ของกระดูกขากรรไกร ก็เป็นอย่างหนึ่ง รูปร่างลักษณะของ กระดูกนิ้วกระดูกมือมันก็มีรูปร่างลักษณะของมัน ไม่เหมือนกันเลย เนี่ยที่ไหนเนี่ย เราจะ เกิดปัญญาเลยทีเดียว แต่ความแข็งมันมีเหมือนกันคือความเป็นธาตุดินมันมีเหมือนกันหมด ความแข็งในเส้นผมในผมขนเล็บในฟันก็เหมือนกันมันมีความแข็งอยู่คือธาตุดิน แต่รูปร่างลักษณะมันจะไม่เหมือนกันรู้จักพิจารณารูปร่างลักษณะของมัน พิจารณาเป็นส่วนๆไปไม่จำเป็นต้องแยกให้มันกระจัดกระจายไปเป็นกองๆหรอก กำหนดความรู้สึกเข้าไปพิจารณาของเราเนี่ยแหละ ปัญญาความคิดใคร่ครวญพิจารณาวิเคราะห์วิจัยไปทำวิ หัดทำวิเคราะห์วิจัยในกายไปเรื่อยๆนั่นน่ะ อันนี้มันจะทำให้เราเกิดปัญญาเกิดปัญญาลึกซึ้ง เพราะว่ากายคตาสติสูตร พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนไว้ มหัศจรรย์เลยทีเดียวเลยอืมรู้หรือเปล่ามหัศจรรย์มาก มันรูปร่างหน้าตากระดูกไหปลาร้าก็อย่างหนึ่งรูปร่าง หน้าตากระดูก เอ่อซี่โครงทุกซี่ เอ่อรูปร่างหน้าตากระดูกชายโครงทุกซี่ ก็มันก็คล้ายๆกันอยู่รูปร่างหน้าตากระดูกชายโครงทุกซี่นั้นคล้ายๆกันแต่ความใหญ่ความเล็กก็จะแตกต่างกันไป นะความใหญ่ความเล็กแตกต่างกันไปกระดูกฟัน ก็ จะให้มันใหญ่เท่า เอ่อเทียบเคียงเนี่ย รู้จักมีปัญญาพิจารณาวิเคราะห์วิจัยเทียบเคียงกระดูกฟันอย่างเงี้ยกระดูกฟันทุกซี่มันก็มีความแข็งอยู่ เหมือนกับกระดูกขากรรไกรก็มีความแข็งกระดูกทุกส่วนนอกไปจากนี้มันก็มีลักษณะความแข็งคือธาตุดินเหมือนกันหมดมันมีลักษณะแข็งแข็งเหมือนกันหมด คือความเป็นธาตุดิน แต่ลักษณะของกระดูกฟันอย่างนี้มันมันก็รูปร่าง หน้าตาของกระดูกฟัน ก็ไม่เหมือนรูปร่างหน้าตา รูปร่างหน้าตาของกระดูกฟัน ก็ไม่เหมือนกับรูปร่างหน้าตาของ กระดูกส่วนอื่นๆเอ่อมีกระดูกขากรรไกรเป็นต้นรูปร่างหน้าตาของกระดูกขากรรไกรก็เป็นอย่างหนึ่ง รูปร่างหน้าตาของกระดูกฟันทุกซี่ จะให้มันเหมือนกับรูปร่างหน้าตาของกระดูกขากรรไกรกระดูกทุกทุกส่วน นอกไปอย่างนี้ก็ไม่ได้ นั่นแหละแต่ความแข็งลักษณะมันเหมือนกันนี่ เรียกว่า พิจารณาดูกายอย่างนี้ดูให้เป็นเหมือนกับเหมือนกับเราดูรูปร่างหน้าตาของคนของคนอื่นนั่นน่ะ เราต้องสามารถกำหนดพิจารณาดูรูปร่างหน้าตาของผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูก ดูให้เป็นเหมือนกับ รูปร่างหน้าตาของคนอื่นน่ะเมื่อนั้น จะมันก็จะ บรรเทา และเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง มันจะไม่เห็นว่าเป็นเราเป็นของเราได้ เพราะมันเห็นเป็นรูปร่างหน้าตา เราพิจารณากายของเรารูปร่างหน้าตาของผมขนเล็บ ฟันทุกซี่รูปร่างหน้าตาของมันเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาของกระดูกขากรรไกรกระดูกศีรษะของเรามันเป็นยังไงดูให้เห็นเหมือนเหมือนกับรูปร่างหน้าตา ของคนอื่นนั่นแหละ รู้จักกำหนดดู ในแง่ ให้เกิดปัญญาเช่นนี้ รูปร่างหน้าตาของ กระดูกมือกระดูกเท้ากระดูกแขนก็เหมือนกัน มันมีรูปร่างหน้าตาของมันอยู่นั่น มันไม่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับความคิดของเราเหมือนกับผู้รู้ของเราหรอก เห็นไหม มันจะเกิดปัญญาแตกฉานแหละเกิดปัญญาเทียบเคียง นี่แหละ ปัญญาวิมุตติละ จะละความเห็นผิด จิตจะหลุดพ้นจากความเห็นผิดว่าเป็นเราได้ด้วยปัญญา ให้ควรพิจารณา ถึงจิตไม่ค่อยไม่ค่อยสงบก็ไม่เป็นอะไรแต่ก็รู้จักทำจิตให้สงบ รู้จักทำ จิตให้สงบอยู่กับลมหายใจเข้าออกของเราเป็นหลักเข้าไว้ ถ้าไม่สงบก็ใช้ปัญญาไล่ไล่ไป จิตใจไม่หนีออกจากร่างกาย ก็โอเค มันไม่หนีออกจากร่างกายเลย ดูรูปร่างหน้าตามันจะเพลินนะ ให้มันเห็นเหมือนกับรูปรูปหน้า ให้มันเห็นเหมือนกับรูปร่างหน้าตาของคนอื่นนั่นแหละไม่ซึ่งไม่ใช่เราไม่ของของเราเลย อันนี้ เพิ่มเติมในแง่ของการ พิจารณา อาการสามสิบสอง ในแง่ที่เรียกว่า เราจะเห็น จะทำให้เราเกิดเรื่องปัญญาเห็นกายตามความเป็นตามความเป็นจริงได้ กำหนดความ สภาวะ ความเป็นธาตุ กำหนดความเป็นสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็ง สุขทุกข์สลับกันไปด้วยพิจารณากายมันต้องคู่กันไปอย่างนี้นะ ถ้าพิจารณาดูรูปร่างลักษณะของผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกทุกส่วน ก็ต้องพิจารณาสลับกับดูสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายนั้น การพิจารณาดูสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายความสุขความทุกข์ในร่างกายนั้น กำหนดที่สำคัญต้องกำหนดดูกำหนดรู้ พิจารณา กำหนดดูให้ให้เหมือนกับเท้าสองข้าง ให้เหมือนกับเรายืนหยัดอยู่บนแผ่นดินนั่นแหละกำหนดให้มันเข้าถึงตัวสภาวะ ด้วยการพิจารณา ให้เห็นเหมือนกับ การมองดู กำแพงของเรานั่นแหละเหมือนกับเรามองสายตาเรามองดูกำแพงนั่นน่ะ ต้องกำหนดจิตให้เข้าไปมองดูสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายนั้นกำหนดให้มันเข้าถึงตัวสภาวะ ด้วยการพิจารณา เราจะต้องพิจารณาตามสมมุตินี้มันถึงจะเห็นแจ่มแจ้ง มันถึงจะเห็นแจ่มแจ้ง ในร่างกายเราได้